ฝนตกอีกแล้วเด้อจ้า ฝนตกแล้วเฮายังบ่ได้เมือกันเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากมาอันแต่อันเฮ็ดฮั้วเฮ็ดฮาวนางอ้นนั่นแหละ เบิ่งนางจอยเฮ็ดซอยจับซอยบายเล็กๆน้อยๆแหละพี่น้อง แล้วฝนตก ฝนตกแล้วผัดแดดออก แล้วก็หยุดอีกบัดนี้ เออ บักตูบ บักตูบ ฝนตกหากะเซาตะกี้นี่ นางอ้นก็สิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแกงหน่อไม้ ใครอยากกินแกงหน่อไม้มาเด้อ อยู่พี้แหละ อยู่ไฮ่อยู่สวนอยู่นาเฮาพี้แหละ มาสวนดุเด้อช่วงนี้เด้อพี่น้องเด้อ นางอ้นก็เฮ็ดฮั้วเฮ็ดแค ให้เสี่ยวจอยกับลูกชายเพิ่นเฮ็ดให้ มาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดแค ย้านเขาลักไปหมดเนาะ คันบ่เฮ็ดก็เนาะอ้นเนาะ เพิ่นสิตำข้าวเบือก่อน หน่อไม้เฮาก็พดเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้อง
จืดแล้ว
จนจืดเรียบร้อยแล้ว หม้อบักใหญ่พุ้น นางอ้นเอามาตั้งแต่เฮือนเพิ่นเด้อ หน่อไม้นี่ก็ เครื่องของครบหมด เพิ่นถือมานำครบหมด โอ้ เฮาก็อากาศร้อนเอ้าเด้ เอ้าฝนนี่เนาะ
เอ้าเห็ด
เอ้าเห็ดสิออกนำนี่ จักเห็ดหยังสิออกอีกบัดนี้นะ เห็ดปวกเลยเนาะอ้น
เห็ดปวก
เออ ยังบ่ได้กินเห็ดปวกเลยข่อยนะ ยังบ่เห็นเขามาขายเทื่อ
ยังบ่ได้กินเห็ดละโงก
เห็ดละโงกก็ได้กินแน่แล้ว เห็ดละโงก เหลือแต่เห็ดปวกได้ปีนี้ฮะ มาแล้วบ่นางจอยนะ ยังได้เนาะ เพิ่นยังเร่งอยู่เลยฮะ เร่งผู้เดียว เพิ่นอยากให้มันแล้วเนาะ แล้วไวๆ ตำข้าวเบือเด้อพี่น้องเด้อ ตำข้าวเบือแล้วก็สิแกงหน่อไม้ถ่าเสี่ยวจอยมา เอาแม็กก็ล้างส้ม ยังจิโร่ขุดได้สามสี่โต ก็สิแกงเมือดรวมกัน เครื่องแกงของกันนี่แหละ เมือดรวมกัน ใส่มันจั่งแซ่บ ฮ้อนเอ้าพี่น้องเอ้ย อากาศก็ได้ โอ้ย อยู่ยากเนาะอ้นเนาะ แบบนี้เนาะ คันมีพัดลมมีแอร์ใครอยู่มันบอก อยู่ยากๆนะ คันบ่มีพัดลมมีไฟฟ้านี่ ป้าโต เหนียวกว่าโตเนาะอ้น ก็ว่าแนวใด ข่อยละเหนียวเหนียวกว่าต้นกว่าโตข่อยเลยข่อยนะ แหลกแน่บ่แหลกแน่ก็อย่ามันนะ น้ำมันโลดๆ เฮาใส่พริกโหลเอา เนาะ สร้างอ้นเด้อ มื้อนี้เด้อ เพิ่นแกงซะ บ่แย่งหน้าที่เพิ่นซะสอง ตำแหน่งหน้าที่เพิ่นบ่แย่ง <laughs> ตำแหน่งเฮ็ดกับข้าวว่าซี่ซะ บ่วงจองหั่นเนาะ
บ่มีเลย
อันนี้ก็บ่วงจองอยู่ หากคนละจองว่าซี่ซะ มันคนยากอันนี้
ใส่ผักอันนี้
เอาบ่วงน้อยๆเด้ก่อนเด้อ้น นี่ก็ฮอดขั้นตอนเทน้ำเด้อพี่น้อง แม่น้อยก็ฮอดเลยเว้ย นี่
เทลงนี่เลย
ได้ ฮ้องบอกเพิ่นก่อน หลบหลีกเด้อแม่นางน้อยธรณี บอกเพิ่นก่อนที่เทน้ำฮ้อน
อ้าว หยับออกเด้อ เทน้ำฮ้อนเด้อแม่นางธรณีเอ้ย
เทน้ำฮ้อนก่อน เทน้ำเรียบร้อย เพิ่นก็ใส่น้ำยานางลงไปเด้อ น้ำยานางเขียวๆ ลงไปก่อนนี่
ซื้อเอาเบิดพี่น้องเอ้ย
ซื้อเอาหมดเลย มาหยอกเองกับเนาะ เสียเวลา เฮายังหลายเวียกหลายหน้าที่อยู่ โอ้ย นางอ้นก็หลายเวียก ลุกมากะยามเช้ายามแลง
จนสวย
แล้วก็ใส่ข้าวเบือลงไปจ้าพี่น้อง ใส่ข้าวเบือเด้อ ใส่ข้าวเบือนี่ โอเค
ปัด
มันควันเนาะ เอ้า เครื่องของไข่ใส่ครบเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่เบิดเลย
กันกระดูกหมู ปลาแดก แป้งนัว เหลือแต่เครื่องเห็ดหอนนั่น แล้วก็แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผักขะเหยาขะแยงใส่แล้วก็ถือว่าแล้วเนาะ แกงหน่อไม้เฮานี่ มีแต่ถ่าแต่กินอย่างเดียวเด้อจ้าพี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า แกงหน่อไม้ฝีมืออ้นใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกัน มา มาทุกผู้ทุกคน
ใส่กระดูกหมู
เออ ใส่กระดูกหมู โอ้ย แซ่บๆ เสี่ยวจ่อยก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเรียบร้อย ก็อาบน้ำเรียบร้อยเนาะ ไปๆ อ่ะ มาเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
เอาอันเด็กคีบน้ำก้อนมาให้แม่ได้ไหม โอ้ย เห็นแล้วบ่นี่
เห็น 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 เอามาโลด เออ เอา เอา โอ้ย
นั่งขัดสมาธิแล้วเด้
นั่งแล้วนะ นั่งแล้ว
เด้อพี่น้องเด้อ สบาย
สบายดีพี่น้อง
แม่จ้อยหาปลาอ้อมหัวมานี่ กินแก้เมื่อยก่อนจักหน่อยได้ เอามา เออ
อันนี้มันเป็นได้ดอกลูก
กินแก้เมื่อยก่อนเนาะ
เพิ่นแก้เมื่อย
แก้เมื่อยเด้ ตกหัว ฝนตกเด้
เห็นดอกข่อยเลี้ยงดอกนะ สองขวด
อ้น
หาเงิน
มีคนถามเฮาว่า
หาเงิน
อีอ่างกับอีลิ้นยาว มึงรู้ย่านตีนหรือบ่ เพิ่นว่า
หาเงิน
บ่ย่าน บ้านเจ้าของ
ย่านบ่ตีน
บ่ได้ย่านดอก เฮาบ่ได้เฮ็ดผิดหยัง
เออ ถูกต้อง
ตีนหยัง ตีนหยัง มันมีหลายตีน ตีนงัว ตีนควาย ห้วย
อีอ่างเพิ่นว่า มึงกลัวตีนด้วยเหรอ มึงรู้จักกลัวตีนด้วยเหรอ
บ่ได้ย่าน บ่ได้ผิดหยัง
กูสิไปย่านหยังบัดนี้ฮะ
ตีนงัว
กูอยู่บ้านกูเองซื่อเนาะ เว้าถึงว่าข้อยไปทำงานไทย
อยู่บ่ซื่อสิ คนเว้าพื้นคนสิเอาตีนใส่ อยู่บ่ซื่อกะ
เออ
เอาฮีบหน่อยหนึ่งละ
เพิ่นเอาคลิปเขาเอาไปเว้าว่าเฮานี่ย่านตีนด้วยเหรอ มึงสองตัวน่ะ เพิ่นว่าสิได้ มึงสองตัวน่ะ เพิ่นว่า
โอ้ย ลืมแล้วเนาะ อ่ะ
คือสิบ่มีเวียกเนาะ หาเว้าให้แต่หมู่เนาะ
เอาเด้อ เอา
คือสิคลิปเฮานี่ มันสิจอบอยู่เนาะ ว่ามันสิเว้าหยังอีสองคนสิว่าเลยเนาะ
ส่งให้มันเด้อ อย่าเมาเด้อ
ย่านเฮาเว้าขวัญ
ย่านเฮาเว้าขวัญ
ถ้าบ่เอ่ยชื่อยังเดือดร้อนนะ
จักเฮาก็บ่ได้เอ่ยชื่อไผได้แหละ
โอ้ย
บ่ได้เว้าหยังให้ไผได้แหละ บัดนี้ฮะ
เออ ชื่อนี้ส่ำใด
ดิ้นตายกดๆ เลยเนาะ
ตายแล้ว เตรียมไม้มันบ่ เตรียมเอามันขึ้นศาลให้
มันมึงขึ้นศาลเลย มึงมีปัญญาเอากูขึ้นศาลดอก เพราะกูก็บ่ได้เอ่ยชื่อมึง
มีปัญญาดอก เฮ็ดหยังบ่ได้ ได้แต่นั่งด่า
เหลือใจเนาะ เขาบ่ได้เหลือใจบ่ เขาบ่ได้เหลือใจเนาะ พวกเราบ่ได้เหลือใจ
ยังบ่ได้มีปัญญาเฮ็ด เดี๋ยวจะนั่งเว้าว่าๆ อยู่หั่น
เว้าโม้ โม้เช้าโม้แลง
เอาอันนั้นออกก่อน เอาน้ำ โม้ มันเย็นออกก่อน
มันเฮ็ดไปจังได๋ อย่าเก่งหลายเนาะ 4 ปีผ่าน 3-4 ปีแล้ว เฮ็ดจังเขาได้
ขึ้นมาอีละมืดมาสิอีละ
ด่าเช้าด่าแลง คือบ่เมื่อยเนาะ
ใช้ชีวิตคือเฮามีความสุขแล้ว อยากกินก็กิน เล่นก็เล่น เบียร์อยากก็กิน
เออ ชีวิตเฮามีความสุข แม่นเว้าดอกพี่น้องเอ้ย ก็อยู่อย่างพอเพียง มีก็กิน บ่มีก็ยืมมากิน
สนใจ
เอ้า เว้าความซื่อนะ แซ่บๆ แล้วแกง
จักมื้อได้สิได้เนาะ
ไว้ มันส่ง
นี่แหละ เฮ็ดเบี่ยงเมื่อย
ส่งบ่เห็นอนาคตนะคนพี่น้องนะ
คนน้อยหนึ่ง
เอ้า มีเหมือนกันก่อน
เอาไอ้แนวมันเด้ กำลังเด้เหนียว มีแฮงเด้อนี่เด้อ
แนวนั้นบ่เฮ้ย มันคือมัน
โอ้ ถ้าว่าซั่นสิเฮ็ดเวียกได้ว่านี้เด้อ
หวานแซ่บนะ
แซ่บเลย
มันบ่ตีกันบ่ ฮะ
ตีเฮ็ดหยังบ่
ผมเห็นว่ามันสิตีกัน
แก้เมื่อยมีแฮงหลาย
เบียร์ผสมเอ็มร้อย
เออ แก้เมื่อยป้า เป็นตาแซ่บเหนียวตุ๋ยๆ กินบ่ล่ะ
ตุ๋ยๆ ได้พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ
อาจารย์มาไป แม่สิตักให้ เอาบ่วง
เขาค้านเว้าให้คนหลายพี่น้องเอ้ย เนาะ
ไป
ขี้ค้านเว้า เว้าสองสามคำนี่
อาจารย์กับบ่วงมาไป แม่สิตักให้
ให้เขาเว้าซะเขาดุ
เขาดุด่าคน ให้เขาด่าเขา ด่าไปโลด คันดุด่ากัน มันขี้คร้าน
แซ่บแซ่บเนาะ
หาอยู่ครับ
สร้างสะอ้นบ่นี่ แซ่บอีหลี
เจ้าบ่กิน
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินแกงหน่อไม้แซ่บๆ มึงเลย
คักเนาะ
เออ
อันนี้มัน
กินนำท่งไฮ่ท่งนา หุงข้าวฮ้อนๆ เด้เนาะ บ่ได้หุงข้าว
เออ แม่นอยู่แล้ว ข้าวเจ้าฮ้อนๆ
เจ้าก็พอดีหมดวันนี่
แซ่บแฮง
เนาะ
แบบนี้แหละมันมีความสุข อยากจะกิน พี่น้องเอ้ย
ใหม่บ่พอ มันใหม่พอก็แล้วอยู่ดอกมัน
บ่อยากก็บ่กิน อยากแล้วก็มากินนำกัน
เฮ็ดสวนปลูกกล้วยปลูกหยังใส่เอาตะโอนเลย
ปลูกกล้วย
ค่อยสิเอาคอยเอาน้ำขึ้นให้ดอกข้างนอกค่ะเซี่ยวหน่อยคือกันเฮ็ดปลูกนั่นปลูกนี่ซะ
ไปสิหลักของเฮาเนาะ อยากหลักก็หลักซะ
รักก็ให้เขารักไป
มาขุดเอาซะคนมากล้วยซื่อครับ
เขารักบ่หมดหรอก
โพดโพก็อยากสิหลักของมากล้วย
เขารักหนึ่งต้นเขาปลูกสามต้น
แม่นล่ะ
เขารักมันนี่สองต้นเขาปลูกอีกห้าต้นมันสิหมดบ่ เนาะ
มันหมดกันสิ
เฮ็ดนั่นน่ะมันจังแผ่คนที่รัก อันนั้นปลูกมันรักไปซ่าไหนเขาปลูกอีกมันหมดจะเขือแล้วของเฮา
มาเผ็ดลูก เอาตอนชีดมันเลย
เขายังให้เฮาทุกข์ไปบุทุกข์ซ้ำบัดนี้เฮาแห้งมีบัดนี้
สบายเลย
ปลูกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะเสี่ยว
เห็นบอก
ป้าโถมักเผ็ดเลย
สบายดีปะลุง
เออ
นั่นเด้ มานั่งแปะแม่พี่ได้ละ
เอาล่ะ พี่มานั่งพี่ลูกมามามา
มาแม่เอาให้อยุไส
เอาออกที่เจาะค่ะ
อยุไสเพิ่นเห็นจิโลอันนี้บ่จิโลเพิ่นหั่น
เด้ให้เรามานั่งพี่ก็ได้อะนั่งรถนี่ก็ได้ เออเพิ่นอยากไปอยากแม่จิรอเพิ่นไล่คุบกับข่อยได้
โอ้ย เออ เออบ่ได้กินจิโลบ่ซะ
คือคุดจิรอม หาให้รถมีบ่มีจิรอ3-4ตู้หนึ่งนะบ่
ไป
เปิดกิน
ได้หลาย
มา
ไปสอง อยู่ในหมอที่
นะ มันอยู่ในหม้อพุ่นวะ ตอกมึงดูเอา เอาบ่กระดูกเอาซีนบ่ ฮะ
นี่สิมันนี่นี่นี่เฮ้ย
ว่าเพิ่นยังแฮนซีนบ่
มันคือซีนนะเออ
เอา
เอาให้แน่นะ
แฮนซีนเอากินซีนโอ้ยเอา พุ่นเขาอยู่พุ่นเอาบ่เขาน่ะ
มัน
อันนี้แล้วเนาะเพิ่นพื้นบ้านเฮาเอาเมื่อกินน้ำเด้อ
อืม
สิเพิ่นได้ใด เมื่อแต่เฮือนกินน้ำ
อืม โอ้กินข้าวนะ
ฝนตก หัวชุ่มหน่อยหนึ่ง
เอา เฮ็ดสิออก เอาแห้งเลย
เอาแห้งห่อนเอาฝนก็สิตกอีกเลย เห็ดปวก เห็ดละโงก
เออ
เอาเบิ่งโลดในบัดนี่
เจ้าไปเลาะดูแม่ดอนแถวนั้น
ไปลูกเลาะคือกันนี่
มันเคยออกว่ะ
ค้างเฮือนนี่ก็เห็ดละโงกตื่นขึ้นมาเขาก็ได้หม้อหนึ่งนะหมดตอนนั้น
ว่าอืม
มันก็เป็นได้ไงเนาะ
อืมมันว่า
บ่ทันเขาหย่อนยัง
เบาเด้อพอเลยเด้อ เอ็มร้อยเจ้า
บ่ทันเขาหย่อนเขาก้าน
เขาได้ เองก็บอก ใช้เอ็มร้อยเองนะ
ใส่เด้อ
กินให้มีแห้งอันนี้นะ
กินก็กินแต่มันเลย
นี่
จะไปลงขึ้นใส่ผัวแล้ว
เป็นยังก่อน
ห่วย
กินแล้วขึ้นได้อ้นเลยขึ้นได้
มันขึ้นเลย
อันใด
เอ็มน้อยกับเบียร์
ขึ้นขี้ผัวได้
เฮ้ย กินนี่กูมื้อนี่มันขึ้น
ให้มันอยู่ซื่อๆว่ะ
กินแล้วมีแต่อยากนอน
ง่วงนอนงับๆนะ
แล้วแบบมีไผ เรื่องนั้นบ่มีไผเฮ็ดนำไผได้
เมื่อคืนนี่ก็ อยากนอนแห้งๆเมื่อคืนนี่
<laughs>
โอ้ยอยากนอน
นอนม่วนม่วนเนาะเฮ้ย บ่ม่วนยามเฮือนนำ เสือกไปเจอหัวแรงครับเฮาเที่ยวนอนได้หัวแรง
ข่อยเราไปตะเมื่อยน้ำเจ้าอันเจ้าเว้านี่ว่ายามนำ
เออยามได้เฮาเฮือนเฮาบ่มีมันมีผู้ชายผู้เดียว เฮาต้องในยาม
ยามในกระดักกระเดียวเว้ย
ว่า เฮาย่านเครื่องเสียได้เฮาบ่นั่น เฮาบ่มีเสียแล้วสิเฮ็ดแนวใด มาให้ก็ให้มันเกิดแม่ไผลูกก่อน แม่เขาก็อุ้มไป
แบะจับมันก็ฮ้องเจ้าก็ได้ยิน
มานอนอยู่นอกนะ
ฝนตกใส่สังกะสี
มานอนอยู่นี่เนี่ย
ไปบอกให้ฟังเด้อคนที่รักมันออก1 โมง 2 โมง
ตอนเขารับสนิท
มันน่ะน่ะ
3 โมงเช้า เขารับพอดีม่วน
4 โมงเขายังการอยู่ห้วยนี่จะคิดเบิ่ง
เขาไปนอนละ
เขาสิไปนอนพวกนี้
เขาคงคือสิบ่รับบ่นอนเนาะ
สิไปนอนนะใดคันนอนมันก็หมดอันการหากินเขาแล้ว มันออก1 โมง 2 โมง
ก้านนี่บ่แม่นอันนั้นบ่ตะนึกบ่
อันนั้นแฮงมันบ่ลุกจากเฮือนมันซ้ำ เอาโตก็สิบ่รอดแล้ว
พวกขี่ม้านะเนาะ นะเขาบ่นอนนะ
ที่มา
เดี๋ยวนี้บ่มีแฮงย่างโลกแล้วเลยเนาะ
มันชูมีแห้ง
บ่เป็นเราย่างเนาะ
มันคือแม่แห้งยบแบ่งก้อยไปให้เรามื้อนี้
แบ่งหยัง
ก้อยปลา กูแบ่งก้อยดิบไปให้
เฮ็ดเอาบุญ
เอามากินดิ ถ้าเป็นอะไรหน่อย
เฮ็ดไปโลดนะไม่ได้ว่าหรอก
เขาก็เฮ็ดเขาก็มีคนเอาให้เฮา แม่นบ่เชียว
แม่นแหละ
คือมึงอะไรเฮ็ดไป แม่นบ่มันทั้งมีผู้ฮักเฮา
มีผู้มาให้ต่อเนาะ
ก็ไม่หาเอ็มร้อยใส่จะเป็นไรเนาะ
เฮาเฮ็ดกับคนเฮาบ่หวังสิ่งตอบแทน
เออนั่นแหละ ก็เลยจะเอาแก้วใหม่เลยเดี๋ยวนี้
กินหมดก่อน เย็นเพิ่นได้กิน
เอาไหมเอ่ย
มันเอาใช้น้อยโพดตี้มา
มาเย็นมา รอผม
บ่ได้
พอแล้วมันลายก่อน
เอามาโลด เอาแก้วไม้ซะ
เอายกได้
บ่ได้แซ่บน้ำเจ้าได้ แต่มันเป็นแนวใด
จะเป็นอะไรมันเป็นแบบ เนาะ
มันบ่เคย
ผสมแนวอื่นของใครอะ
แต่มันดีดได้แบบนี้เออ
โคกบอ
บ่ได้ดีดมันสิไปดีดหยังโอ้ทอมมัน
เออ โคกบอเลยได้ เพราะยามมันดีดได้นี่แล้วอ้น
ทอมยังกินเพื่อบ่กินเอ็มร้อย
ฮะ
มันคือกันเลย มันคนละรสชาติ
ท่อมมันแทบได้เฮ้ย
ตัวนี้มันมีแห้งเข้าใจบ่
หม้อนึ่งเมื่อคืนเลยกัน
มันมีแห้งแล้วก็มันบ่เมื่อย
หมอหนึ่งคือกัน
เฮ็ดเวียกได้ดี
บ่
บ่ได้จิตดอกมือละหมอวะ
นี่ละหม้อ
เฮาเฮ็ดเวียกมันบ่เมื่อยเฮากินอันนี้
เขากินท่อมนะสิหงุดหงิดนะมีอารมณ์หงุดหงิด
ไปเอาน้ำเด้อลูก
เพราะเขากระด่า
ไปเอาน้ำไหม
ด่าผัวได้อพี่น้องนะบ่ได้ด่าคนอื่นนะ ด่าแต่ผัวเขาเจ้าของ ลูกของเจ้าของแกด่าใช่ไหม
แต่บ่กินกระดาษ
ฮะ
แต่บ่กินกระดาษ
บ่กินก็คือนั่นแหละด่าผัว
ไปแล้วมีผัวให้ด่า
ลาเลยเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้พบกันคลิปใหม่จ้าทุกคน
ไปเอาน้ำไปเย็นเอาเด้อหันเด้